นักมวยชาวต่างชาติที่เป็นแชมป์เวทีมาตรฐานของไทยในปัจจุบัน นักมวยต่างชาติที่เข้ามาเรียนมวยไทย และมีโอกาสขึ้นชกตามเวทีมาตรฐาน ทั้งที่สนามมวยเวทีราชดำเนิน และเวทีลุมพินี ซึ่งมีฝีไม้ลายมือที่ยอดเยี่ยมจำนวนมาก ผนวกกับร่างกายที่แข็งแกร่ง ทำให้นักมวยไทยชาวต่างชาติหลายคน ประสบความสำเร็จในถนนสายมวยไทยอาชีพกันอย่างมากมาย ขณะที่ปัจจุบันมีนักมวยต่างชาติครองแชมป์เวทีมาตรฐานของไทย ลุมพินีและราชดำเนิน มีอยู่ 3 คนด้วยกัน โดยเป็นแชมป์จากฝั่งราชดำเนินทั้งหมด คือนาดากะเอวาสปอร์ต ญี่ปุ่น แชมป์รุ่นฟลายเวทและซูเปอร์ฟลายเวทเวทีราชดำเนิน ได้แชมป์ฟลายเวทจากการชนะคะแนนแวววาววอกลิ่นปทุมเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 66 ได้แชมป์ซูเปอร์ฟลายเวทจากการชนะคะแนนแพรวพราวเพชรพราวฟ้าเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 67 แดเนียลโรดริเกส สวิตเซอร์แลนด์ สาธารณรัฐโดมินิกัน แชมป์รุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวทเวทีราชดำเนิน ได้แชมป์จากการชนะคะแนนแสนพลเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 65 โจไรอัน อังกฤษ แชมป์รุ่นมิดเดิลเวทเวทีราชดำเนิน ได้แชมป์จากการชนะคะแนนเพชรใหม่เสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 66 ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องฮิตประเด็นฮอตด้วย กราบขอบพระคุณอย่างสูง